สวัสดีครับ Tawan Janjao farm กระถางข้างหน้านี้แต่ก่อนก็เลี้ยงบอนสีอยู่นะครับ แต่พอดีว่าโดน ตัว เพลี้ยอ่อนนะครับ จัดการซะ ใช้น้ำยาล้างจานฉีดก็ได้ผลนะครับ แต่ว่าต้นนี้คืออาการหนักสุดนะครับ ต้นอื่นโอเครอด แต่ต้นนี้คือ เพลี้ยอ่อนตาย แต่ว่าเขาก็โทรมลงหัวไปนะครับ วันนี้ผมก็เลย จะเอาขุดเอาหัวนะครับ หัวของบอนสีนะครับ มาแยก หน่อนะครับ แต่ว่าไม่ผ่าหัวทั้งหมดนะครับ ต้องการคงตัวหัวเอาไว้เพื่อเลี้ยงให้เป็นต้นใหญ่นะครับ แล้วก็จะแยกเฉพาะหน่อด้านข้างออกนะครับ เพราะว่าผมปล่อยทิ้งไว้แบบนี้พักใหญ่แล้วนะครับ ก็ไม่ยอมแตกหน่อขึ้นมา ก็มาทำการกระตุ้น นะครับ โดยการเอามาเลี้ยงในน้ำปุ๋ยไฮโดรโปนิกนะครับ เราก็เนี่ยครับขุดแยกออกมาแบบนี้ได้ บางท่านที่เจอสภาพบอนสีในช่วงหน้าหนาวนะครับเขาโทรมไปแบบนี้ เราขุดด้านล่างเขาจะมีหัวนะครับ ก็เอามา แยกหน่อแล้วก็ปลูกใหม่ได้นะครับ วิธีการก็คือเนี่ยพอขุดออกมาเนี่ย เราก็มาทำการล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ตรงตายอดเนี่ยเขาจะบางทีเขาจะโผล่มาแบบอ่อนๆแบบนี้แล้ว ระวังนะครับ ค่อยๆเขย่าน้ำจะดีที่สุดนะครับ หรือไม่ก็ล้างน้ำก๊อกน้ำที่ไหลผ่านนะครับ ให้เศษตัวเนี่ยตัวใบตัวอะไรที่เขาแห้งๆเนี่ยหลุดออกไปนะครับ อย่าพยายาม ถูแรงๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวตายอดจะช้ำนะครับ เมื่อล้างเสร็จก็จะได้ประมาณแบบนี้ไหมครับ สังเกตตายอดจะเป็นตายอดอ่อนๆแบบนี้นะครับ หรือบางท่านเรียก ตัวเขี้ยวนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแยก เอาตัวเขี้ยวพวกนี้ ตัว หน่อเล็กๆพวกนี้ออกนะครับ เพื่อไปขยายพันธุ์ต่อ แต่จะคงตัวหัวใหญ่เอาไว้นะครับ เนี่ยครับก็ใช้มีดแซะออกแบบนี้ง่ายๆนะครับ แต่เขาจะมียางนะครับ บางท่านที่แพ้ยางก็ ระวังด้วยนะครับ จะคันนะครับตัวบอนนะครับ ก็จะใช้มีดแซะตัว เขี้ยวหรือตัวหน่อด้านข้างออกนะครับ อันนี้ผมจะเอาออกไม่หมดนะครับ จะเหลือคงจอมไว้ด้านบนนะครับ เล็กๆแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากแซะออกมาหมดแล้วนะครับ ก็ มาทำการแช่น้ำเพื่อล้างยางนะครับ อาจจะทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วก็ เขย่าเขย่าแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ หลังจากครบ สัก1ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เอามาวางผึ่งนะครับ ช่วงรอนะครับ ก็เตรียมน้ำอันนี้ก็คือ1ลิตรนะครับ 1,000 ซีซี ผมจะใช้เติมกับ ปุ๋ยไฮโดรโปนิกนะครับ A กับ B ที่เขาใช้ปลูก ผักไฮโดรโปนิกนะครับ อัตราส่วนที่ใช้นะครับก็คือน้ำ1ลิตร ต่อปุ๋ย A 3 cc นะครับ แล้วก็ B ก็3 cc เช่นกัน แต่ก่อนใช้ก็นะครับต้องเขย่า ให้ปุ๋ยกระจายทั่วก่อนนะครับ บางทีเขาตกตะกอนนะครับ ก็เริ่มจาก A ก่อนนะครับ ก็1ลิตรก็ใช้ ที่3 cc นะครับ ประมาณนี้ หรือน้อยกว่าก็ได้นะครับ ผมเคยใช้1 cc ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมใช้เข้มข้นเลยก็คือ3 cc นะครับ เติม A เสร็จก็มาเติม ปุ๋ย B ลงไปนะครับ ก็เท่ากันนะครับ1ลิตร3 cc นะครับ โอเคครับ แล้วก็หลังจากเติมลงไปก็คน ปุ๋ย ให้เข้ากับน้ำนะครับ ทีนี้เราก็จะได้น้ำตัวที่ใช้ในการ เลี้ยงตัว หน่อบอนสีนะครับ ก็เอามาใส่ตัวกล่องพลาสติกแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ปิดฝาด้วยนะครับ จะไม่อบด้วยก็คือแช่เฉพาะน้ำปุ๋ยเลยนะครับ วิธีนี้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นเชื้อราด้วยนะครับ แล้วก็ออกรากไวด้วย อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวฟองน้ำที่เขาใช้เลี้ยงผักไฮโดรนะครับ มันจะมีขายเป็นแผ่นๆนะครับ แต่อันนี้ผมแกะมาเป็นก้อนๆนะครับ เขาจะผ่าร่อง ตรงกลางไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเอามาใส่ตัวเพาะบอนสีเนี่ยครับ เราต้องเอาไปวางแช่น้ำแล้วก็ กด ย้ำๆๆๆลงไปนะครับ เพื่อให้เขาดูดน้ำแบบนี้นะครับ ให้เขา จากฟองที่เป็นขาวๆแบบนี้ให้เป็นแบบน้ำฉ่ำๆเต็มก้อนเลยนะครับ ประมาณแบบนี้ ให้เป็นก้อนฉ่ำๆแบบนี้นะครับ หลังจากได้ที่แล้วเราก็เอาตัวบอนเนี่ย ที่เรา ล้างยางเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ มาลงแช่ในน้ำปุ๋ยผักไฮโดรได้เลยนะครับ ตัวหัวใหญ่แบบนี้นะครับเราก็วางให้ตัวยอดจอมก็คือตัวที่มีหน่อยอดนะครับวางตั้งด้านบนนะครับ ส่วนหน่อที่เราตัดแยกออกมาก็เอามาเสียบลงตรงกลางเนี่ยนะครับ ของก้อนตัวฟองน้ำแบบนี้นะครับให้จมลงไป เพื่อให้เขาดูดความชื้นเก็บความชื้นกระตุ้นให้เขาเกิดรากนะครับ อันนี้หน่อจะยาวหน่อย นะครับก็จะ ยัดลงไปยากนิดนึงนะครับ ก็เอาตัวส่วนเนี่ยครับตัวหัว ที่ส่วนหัวนะครับด้านล่าง แหย่ลงไปในตัว ช่องว่างของฟองน้ำตรงกลางนะครับ ได้ประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนอนเล็กๆตัวเขี้ยวเล็กๆก็ อันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับก็ แหย่ลงไปตรงกลางเหมือนกันให้ตัวส่วน ยอดด้านบนโผล่ตั้งขึ้นมานะครับ วิธีนี้จะไม่ปิดฝานะครับก็คือวางแช่น้ำแบบนี้เลย นะครับ พอเราไม่ปิดฝาไม่อบก็ทำให้ไม่เกิดเชื้อรานะครับ ก็แหย่ไปแบบนี้นะครับ มีจำนวนเท่าไหร่ก็แหย่ไปทั้งหมดนะครับ ในอันนี้ในส่วนของตายอด นะครับ หลังจากที่เรา ใส่ ไปในฟองน้ำเรียบร้อยนะครับ น้ำอันนี้ที่เราขยำแล้วก็มันต่ำกว่านะครับเราก็เติมตัวน้ำปุ๋ยเพิ่มเข้าไปนะครับให้ สูงใกล้เคียงกับตัวฟองน้ำนะครับประมาณแบบนี้ แล้วก็วางไว้ในที่ที่มีแสง สว่างนะครับแต่ว่าไม่ต้องโดนแสงแดดนะครับเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยเมื่อโดนแสงแดดเขาจะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวจะมีตะไคร่เกิดขึ้นนะครับ ก็วางไว้แบบนี้นะครับอันนี้ทิ้งไว้โดยประมาณ1 สัปดาห์ครับเห็นไหมครับ เขาเริ่มเกิดรากออกมาแล้วตัว หน่อยอดเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ เริ่มแทงมาส่วนอื่นก็นะครับเริ่มมี แหลมๆโผล่มานะครับ2ต้นใหญ่นี้ก็เริ่มเกิดรากออกมาแล้วนะครับแต่สังเกตเห็นไหมครับ น้ำก็จะเริ่มยุบไปเหมือนกันเพราะเขาระเหยไปด้วยนะครับ ก็เราก็จะมาเติมน้ำกันแต่คราวนี้ เราจะไม่เติมน้ำปุ๋ยลงไปเราจะเติมเฉพาะ น้ำเปล่านะครับให้สูงใกล้เคียงกับฟองน้ำ ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยไว้ในที่มีแสงนะครับ แต่ไม่ต้องโดนแดด ต่อนะครับ จนกว่า จะเกิด ใบขึ้นมาเห็นไหมครับ หลังจากทิ้งไว้ประมาณ สักประมาณ 3 สัปดาห์น่าจะได้ในกล่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ เริ่มเกิดรากยาวออกมา ต้นใหญ่ก็มีใบเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับรากยาวสวยเลย เกือบทุกอันแล้วนะครับ แม่รากยาวเลยนะครับแต่อันนี้ผมจะยังไม่แยกเอาไปลงปลูกนะครับรอให้รากเขาจำนวนเยอะมากกว่านี้นะครับส่วนหัวใหญ่ อันนี้ยอดยังไม่ยอมแตกนะครับแต่รากออกมาเยอะแล้วนะครับ สังเกตใบสวยงามเลย แล้วก็ ด้วยที่เขาเป็นน้ำปุ๋ยนะครับก็ กินทำให้เขา ใบสวยงามนะครับเข้ม ลองยกมาดูนะครับตัว ฟองน้ำรากก็ทะลุ ฟองน้ำออกมาแล้วนะครับยาวเลย นี่รอการเกิดเป็นใบนะครับ ประมาณแบบนี้ นะครับ เกือบทุก ก้อนนะครับมีรากเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่เน่าด้วยนะครับ ส่วนต้นใหญ่นี้ก็คือ รากยาวเลยนะครับ แต่นี้ผมจะทิ้งไว้ต่อนะครับจนกว่ารากเขาจะมีจำนวนที่เยอะนะครับ ค่อยเอาไปลงปลูกอีกที นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทำให้ไม่เน่านะครับแล้วก็ง่ายในการชำนะครับไม่ต้องปิดไม่ต้อง ควบแน่นนะครับ ตัวหัวใหญ่รากยาวเลยนะครับ เขาก็จะได้สารอาหารจากตัวน้ำปุ๋ย ที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ก็เราทิ้งไว้นานได้นะครับอันนี้ไม่เป็นไรไม่มีผลอะไรเพราะว่าสารอาหารเขาพออยู่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่อยากลอง แยก บอนสีออกนะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับ ส่วนน้ำที่ยุบนะครับก็เติมน้ำเปล่าต่อเข้าไปนะครับเพราะปุ๋ยมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับเขายังใช้ไม่หมดนะครับเราก็เติมน้ำเพื่อให้ เขาสามารถดูดออกไปใช้ได้นะครับส่วนน้ำปุ๋ยยังไม่ต้องเติมแล้วนะครับจนกว่าจะ แยกลงปลูกนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม